นิทานก่อนนอนกับ storytoonabc
ด้วงเขียวกับกลุ่มนักสำรวจน้อย
ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ และเสียงร้องของสัตว์ต่างๆ มีด้วงตัวหนึ่งชื่อว่า ด้วงเขียว ด้วงเขียวเป็นด้วงที่มีสีเขียวเงาและแข็งแรง มันชอบใช้เวลาอยู่บนต้นไม้ และชอบเดินสำรวจหาอาหารที่อยู่ในป่า ด้วงเขียวมีความฝันที่จะเป็นนักสำรวจที่ยิ่งใหญ่ และค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่ยังไม่มีใครรู้จัก วันหนึ่ง ขณะที่ด้วงเขียวกำลังสำรวจอยู่บนต้นไม้ มันได้ยินเสียงดังก้องมาจากด้านล่าง มันตัดสินใจมองดูว่าเกิดอะไรขึ้น และเห็นหนูแฮมสเตอร์ตัวหนึ่งกำลังพยายามยกก้อนหินที่หนักมาก เพื่อสร้างบ้านของมันเอง ทำไมเธอไม่ให้เพื่อนช่วยล่ะ ด้วงเขียวถาม ฉันอยากทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่ฉันทำไม่ไหว หนูแฮมสเตอร์ตอบเสียงสั่น ด้วงเขียวคิดในใจว่า ถ้ามันสามารถช่วยหนูแฮมสเตอร์ได้ จะเป็นโอกาสดีในการเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีม แต่ก้อนหินนั้นหนักมาก และด้วงเขียวรู้ว่ามันต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ เดี๋ยวฉันจะไปเรียกเพื่อนๆมาช่วยเธอ ด้วงเขียวตัดสินใจ มันบินไปหาสัตว์ต่างๆในป่า เช่น นกกระจอก กระต่าย และเต่า และเล่าให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับหนูแฮมสเตอร์ และก้อนหินที่มันต้องการยกขึ้น ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นที่จะช่วยเหลือ และไม่นานหลังจากนั้น สัตว์ทุกตัวก็รวมตัวกันที่บ้านของหนูแฮมสเตอร์ เมื่อทุกคนมาถึง ด้วงเขียวอธิบายว่า เรามาร่วมมือกันในการช่วยหนูแฮมสเตอร์ ให้ยกก้อนหินนี้กันเถอะ แต่ละสัตว์ก็ต่างก็ช่วยกัน โดยนกกระจอกใช้ปีกบินขึ้นไปข้างบน เพื่อดึงความสนใจของหนูแฮมสเตอร์ กระต่ายช่วยใช้แรงในการดันก้อนหิน ในขณะที่เต่าทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลให้สัตว์อื่นไม่เกิดอันตราย เมื่อพวกเขาร่วมมือกันทำงานหนัก ก้อนหินก็เริ่มขยับไปทีละนิด ทีละนิด จนในที่สุด พวกเขาสามารถยกก้อนหินขึ้นได้สำเร็จ หนูแฮมสเตอร์ดีใจมาก และขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ ขอบคุณมากๆทุกคน ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ถ้าไม่มีพวกเธอ หนูแฮมสเตอร์พูดด้วยความซาบซึ้ง ด้วงเขียวยิ้มและพูดว่า การทำงานเป็นทีมทำให้เราสามารถทำสิ่งที่ยากลำบากได้สำเร็จ และเราก็ได้เรียนรู้ว่าความช่วยเหลือจากเพื่อนนั้นมีค่าเพียงใด ตั้งแต่วันนั้น ด้วงเขียวจึงเริ่มจัดตั้งกลุ่มนักสำรวจน้อยๆ ขึ้น โดยมีสัตว์ทุกตัวในป่าเข้าร่วม เพื่อช่วยกันสำรวจสิ่งใหม่ๆ และช่วยเหลือกันในการทำกิจกรรมต่างๆ โดยการร่วมมือกันทำให้พวกเขาได้ค้นพบทั้งความสนุกสนาน และมิตรภาพที่มีค่าตลอดไป